ฉันหมายถึงว่าตัวจริงเขาหล่อกว่านะ ไลฟ์ทำให้เขาดูไม่หล่อเท่าตัวจริง
อาจไม่หล่อพอให้เธอเลี้ยว แต่ว่าฉันคนเดียวรักใครแล้วรักฝากหัวใจ ไม่ชอบไม่เป็นไร แต่ขอให้ฉันได้โฆษณาตัวเองสักหน่อยอาจดูไม่ดีนะ
ขุยอันพูดถึงแน็กชาลีไว้แบบนี้ทำคนฟังลอยติดหลังคา งานนี้นะคะ fc แห่แซวพบคนโดนตก หลุมรักแล้วหนึ่งอัตราค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ขยันหยอดหวานไม่มีพักสำหรับพ่อหนุ่มร่างทองแน็กชาลีกับติ๊กต็อกเกอร์คนสวยชาวจีนนามว่าขุยอัน เราเนี่ยคะไปชมความน่ารักของพวกเขากันค่ะ ก็เรียกว่าตั้งแต่โสดนะคะก็เนื้อหอมสุดๆค่ะสำหรับหนุ่มแน็กชาลีหรือว่าชาลีไตรรัตน์ช่วงนี้นะคะโสดแล้วทำอะไรก็น่ารักไปหมด และก็มักจะออกมา ซี ซี ที วี support น้องๆในวงการ พี เค หลายคนนะคะหนึ่งในนั้นที่เพื่อนๆวงการ พี เค และก็แฟนคลับนะคะเชียร์หนักมาก และก็ชมเข้มสุดๆ ก็คงจะเป็นติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวจีนคนสวยนะคะนามว่าขุยอัน ที่ช่วงนี้นะคะดูเหมือนว่าหนุ่มแน็กชาลีเนี่ยจะออกมา ซี ซี ที วี กับขุยอันบ่อยมากทำให้ด้อมอากาศเรือแล่นไม่มีแผ่วค่ะ กับโมเมนต์ก่อนหน้านี้นะคะก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยตุยกลายเป็นอากาศไปแล้วค่ะ หลังจากที่ทั้งคู่นะคะได้เจอกันในงานแฟนมีตจีนรถแห่ก็คงประทับใจกันไปไม่ใช่น้อยเพราะท่านแม่ทัพของเรานะคะก็ขยันหยอดสะสมซะเหลือเกิน นอกจากหนุ่มแน็กชาลีนะคะจะออกมาไลฟ์รีวิวชมว่าสวยน่ารักปุ๊กปิ๊กต่อหน้าสาวแล้ว ระหว่างที่สาวไลฟ์นะคะทักทายแฟนคลับท่านแม่ทัพของเราเนี่ยก็ไม่แผ่วรุกหนักมากขยันเข้ามาหยอดแบบไม่มีพักส่วนคนเขินก็ไม่ท้อค่ะ ระหว่างที่ขุยอันกำลังไลฟ์ทักทายกับแฟนคลับอยู่นั้นนะคะท่านพ่อกระปุกออมสินเนี่ยก็ขยันหยอดซะด้วยโผล่เข้ามาหยอดกลางใจสาวรัวๆนะคะว่า วันนี้จะเป็นวันที่ดีนะ เพราะวันนี้คุณดูน่ารักเพื่อนๆฉันดื้อวันนี้จะเป็นวันที่ดีนะขุยอัน เหนื่อยไหมวันนี้เข้าใจครับแหมแหมแหมขยันหยอดหวานแบบนี้เนี่ยสงสัยที่บ้านเป็นเจ้าของไร่อ้อยใช่ไหมท่านแม่ทัพ และล่าสุดนะคะก็มาถึงคิวของหูหยินบ้าง หลังจากที่ได้ไปเจอร่างทองของท่านแม่ทัพนะคะ หูหยินเนี่ยก็ออกมารีวิวท่านแม่ทัพนะคะ งานนี้เนี่ยบอกเลยว่าพบคนโดนตกหลุมรักแล้วหนึ่งอัตราค่ะ โดยขุยอันนะคะก็ได้ออกมาไลฟ์ทักทายแฟนคลับ และระหว่างที่ไลฟ์เนี่ยก็มาพูดถึงความประทับใจหลังจากที่ได้เจอท่านแม่ทัพว่า ปกติเข้าไปดูไลฟ์ของเขามักจะดูไม่เรียบร้อยเลย หน้าตาในไลฟ์ไม่เหมือนกับตัวจริง หูหยินของเราพูดไปก็อมยิ้มไป อุ๊ยดูเหมือนฉันเนี่ยนินทาเขาเลย แต่ฉันไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเลย ไม่มี ไม่มี ฉันหมายความว่าตัวจริงของเขาน่ะหล่อนะ ไลฟ์ทำให้เขาเนี่ยไม่หล่อเท่าตัวจริง เขาคงไม่โกรธหรอก เพราะว่าฉันเนี่ยเป็นคนพูดตรงๆ และทางด้านแม่ทัพของเรานะคะ หลังจากที่ได้เข้ามาฟังสาวพูดถึงตัวเองนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าลอยติดหลังคาแหมแหมแหมท่านฮูหยินของเราเจอร่างทองของท่านแม่ทัพเข้าไป ชมไม่ขาดปากจนซีรีเขินแทนเสียอาการสำเนียงเพี้ยนไปแล้วค่ะ แหมแหมแหมพบคนโดนตกหลุมรักแล้วหนึ่งอัตราค่ะ
ปกติฉันดูไลฟ์ของเขา เขามักจะดูไม่เรียบร้อยเลย หน้าตาในไลฟ์ไม่เหมือนกับตัวจริง เหมือนกำลังนินทาเขาเลย ไม่มีเจตนาแบบนั้นเลย
ไม่มี I'm ไม่มี
ฉันหมายถึงว่าตัวจริงเขาหล่อกว่านะ
อืม
ไลฟ์ทำให้เขาดูไม่หล่อเท่าตัวจริง
ไม่生气。
เขาคงไม่โกรธหรอก ฉันพูดจาตรงไปตรงมาเสมอ
Why he not speak? He angry 啦。
แล้วก็มีแฟนดอมนะคะ เข้ามาแซวในความน่ารักของคู่นี้มากมายนะคะ อาทิเช่น ทำไมคลิปสั้นแต่ฉันดูไม่จบสักที เขาก็ชมกันไปชมกันมาอยู่แค่สองคน อ้าว นั่งยิ้มทำไมก่อน เจอร่างทองแม่ทัพเข้าไปถึงกับเสียอาการเลยนะฮองเฮา เสียดายไม่มีรูปคู่ฮันแน่ ซี อี โอ เอาจริง ชาลีโจกึมไม่ตรงปกครับ สรุปต่างคนต่างชมว่าสวยกว่าหล่อกว่า แซวกันแหละ โอ๊ยเขิน แต่งเถอะแฟนๆขอร้อง ชมกันไม่สนคนดูเลย เขินทีไรเอียงซ้ายตลอด ไม่งั้นเขาจะเรียกร่างทองได้ไง เจอร่างทองเข้าไปแล้ว พูดเองแล้วก็หน้าแดงๆ ชมเองเขินเองน่ารัก ชมเขาแต่เราเขิน เขินแทนชาลี เขินตกขอบแล้ว ร่างทองทำงานแล้วสิ ทำไมดูแล้วนั่งยิ้มเนี่ย ชมเองเขินเองนักเลงพอ เหมือนเราเป็นอากาศ เป็นการรีวิวที่จริงใจมากค่ะ
ฉันหมายถึงว่าตัวจริงเขาหล่อกว่านะ ไลฟ์ทำให้เขาดูไม่หล่อเท่าตัวจริง
อาจไม่หล่อพอให้เธอเลี้ยว แต่ว่าฉันคนเดียวรักใครแล้วรักฝากหัวใจ ไม่ชอบไม่เป็นไร แต่ขอให้ฉันได้โฆษณาตัวเองสักหน่อยอาจดูไม่ดีนัก แต่ร้องเพลงเพราะต้องทำให้เธอหัวเราะยิ้มได้ทั้งวันดูแลก็ได้ เอาใจก็ได้อาจไม่หล่อเท่าไร แต่หัวใจฉันหล่อเลย